เปิดเรื่องมา April Fool Day ต้อนรับเดือนเมษา วันนี้ก็เป็นวันที่2ซึ่งไม่ใช่ April Fool Day อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ตอนนี้คือเขายังอัปเดตไง April Fool Day มันแค่วันเดียวเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จับเป็นแบบปกติแล้ว ซึ่งแบบนี้ก็มีชื่อว่า Survival Area 11 นะ โอเค กด Play ไม่ต้อง มี normal Q ตัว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  เอา normal ก่อนนะ เอาคลาสสิกไป เอา normal hard เอา hard ดีกว่า ต้องคิดว่า 30อีก เออใครอยากเล่นแบบนี้นะครับผมแนะนำให้ไปเล่นได้นะ ทั้งหลอนทั้งสนุกนะ เป็นแบบ ฆ่า The Entity นะโอ้แล้วดูตัวผมดีโคตรอ้วนเลยเหมือนจริงๆเลยอ๋อไม่ใช่ สวัสดีครับนายพล โอเคนายพลผมอัพแล้ว โอ้ เข้ามาวุดบูเนี่ย ปิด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  ปิดทัน ไปอาวุธก่อนเอาอาวุธก่อนเอาอาวุธก่อน ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย เดี๋ยวเราต้องไปเอาอาวุธก่อนนะ เอาไว้เอาไปเลย ไปคิว monster นะ เดี๋ยวคิวเดียวก็ได้แล้วนะไปคิวเจสันก็ได้ใช้มันแล้วเจสัน โอ้มาถึงที่เลย ยังมาที่เทรนชันโจ เปิดไม่ได้ ทำไมมันเปิดไม่ได้ มันง่ายเกินไปป่ะเดี๋ยวขอแยกเปลี่ยนโหมดก่อน จุด อุ้ยแบบ We are my side, side, I'm on my side, side. มันคนหรือไงวะไอ้คนเนี้ย นี่ connect นี่ connect จะตายจะตายสตรอเบอรี่จะตายแล้วครับ ยิงไม่ได้อีกอ่ะมันคืออะไรอ่ะตัวเนี้ย เฮ้ยจะตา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 ยของเธอของเธอตายตายจะตายจะตายจะตายอุ้ยเกือบตายอ่ะ ตายซะ เอ้า โอ้เบคอน แล้วไอ้เขียวนี่ใครอ่ะ แล้วไม่แล้วปรับอยู่จะออกไม้ด้วยไงตอนเนี้ย ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงแบบ ระดับ ASMR เลยก็ได้แล้วก็เสียงรถ แล้วทำไมตอนนี้มันเลือดไม่ลดวะ โอ้เกมดีจัดจัดอะ เกมโคตรดีเลยอะ ดีกว่า Free Fire อะ เฮ้ยเดี๋ยวดราม่าไม่เอา ผมคิดว่าผมควรเอาไมค์ออกจากปากมากกว่านี้เพราะว่า ตอนนี้ไมค์คือแบบอยู่ตรงปากผมเลยอะเป๊ะๆอยู่ที่เดียวกับปาก ฆ่ามันแล้วนะ ทำไมมันยังมาฆ่าผมได้อีกอะ เอาไมค์ผมอยู่ที่เดียวไว้มันผมอยู่ห่างจากปากละแต่จะ เสียงดีกว่าเดิมแบบ ไม่ทัน ฆ่ามันดิฆ่ามันให้หมดเลย จะฆ่าพวกมึงให้หมด นี่เลย ปิดประตูปิดขึ้น จะได้กูก็ผนึกมันไว้เป็นนั้นตลอดกาลได้ กูปล่อยมันออกไปเองเพื่อน ทุกคนต่างเล็งไปที่ปืนนั้นปืนมันเป็นที่สุดแทนเลย เป็นความผิดของกูเองเมื่อกี้ ความผิดของกูเองนะ โอ้ตัวอะไรมาเต็มเลยเดียวโอ้ยเพื่อนคุณช่วยเพื่อไว้นะเพื่อนมึง อย่าลืมตอบแทนกูด้วยด้วยการจ่ายมา5,000 ล้าน Robux ไอซูสปีดวะ ดีขังไว้แม่งเลย ยังไม่มีปืนติดตัวเลยก็ต้องเกาะเพื่อนไปดีไหมนะ เพื่อนพาไปหาปืนหน่อยเพื่อน เพื่อนฆ่ามันดิเพื่อน เพื่อนไม่ฆ่ามันอ่ะ เดี๋ยวนะครับ ไม่เอาไม้นี้ไปตีอ่ะฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ยท่อระบายน้ำเฮ้ย ว้าว กระโดดเล่นไปมาได้เลยนะ อาบน้ำอะไรสบายสบาย เอาเอ้ยเอา คุณนึกว่าเจสันวอลฮิวโดนในนี้ดึงลงไป เอาเพื่อน happy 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 ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน โอ้ยใจเย็นน้องรัก ยิงมันสิ ไม่ยิงกูยิงนะ ไม่มีปืนด้วยไง ยิงมันได้ด้วย เอา มีแต่เขาฆ่าเราอะเราไม่เคยฆ่าเขาได้เลย เนี่ยโอ้เจอสไปเดอร์แมนอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยเสียงมันจะดังเกินไปป่ะน่ะ เพื่อนเรามึงเบิดไปมึงก็เจอแต่สไปเดอร์สิ ผมเรียกสไปเดอร์แมนเดี๋ยวก่อนนะนี้ ก็ถ่า โอ้โหกูก็ว่าทำไมมันปิดไม่มีใครมาทางนี้เลยไง โอ้ตรงนี้คืออันตรายไปหมดเลยอ่ะ ต้องมานอนพักอยู่ห้องละ ห้องเติมกระสุนนะ โอ้ยไม่มีกระใจเย็นเล่นแล้วน่ะ ไม่มีเชี่ยอะไรเลย คือมันไม่มีเชี่ยอะไรแล้วอ่ะ หมายถึงผมเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ ทำได้แค่อย่างเดียวคือการเปิดปิดประตูโง่ๆอ่ะ แล้วเพื่อนเดอะเบกเราอยู่ไหนอ่ะ เอ้ยเดอะแบก ไม่มีคุณผมอยู่ไม่ได้ อะไรเนี่ยโอ้พับพับเกิร์ล เอาผู้สาวคือชื่อมึงมานะ สำนึกบุญคุณกูด้วย นี้ดูเหมือนจะเป็นห้องทดลองอะไรสักอย่างอ่ะ แจ็คแป๊บโพอยากโดนสตีนอยากโดนสตีน สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโพอยากโดนกูมีปืนเลยเว้ย เดี๋ยวกูยิง ไม่แล้วเลยนะอย่าทำอะไรผมเลยอย่าทำอะไรผมเลยเอา ปีปืนได้2 วิ ดีจริงๆเลย มันเจออย่างนั้นนะนายพล เฮ้ยข้างบนมันมีอะไรบ้างวะ VIP โอ้อ๋อนี่ไงมี skin ตัวเนี้ยอ๋อ ก็ว่ามันทำไมมันมีแต่ skin แบบมัน มี skin นี้ได้ ก็คือมันเอ้าทำไมมึงมีปืนตั้งแต่เริ่มอ่ะมึงซื้อ game pass นะไม่ดีนะ เปิดสิ ไม่เห็นมีอะไร แต่เลือดเขาเกือบหมดแล้วนะ เกือบหมดแต่ลุกขึ้นมาได้ แต่ว่าคือตอนนี้เลยยังฆ่าไม่ได้สักตัวในเกมในตอนในคราวนี้เลยแต่กูตาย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 แล้วใครปิดประตูอ่ะใครปิดประตู แล้วใครปิดประตูอ่ะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆไม่เข้าใจทำไมต้องปิดประตูด้วยว่ากูจะต้องตายหมดแล้วไปเล่นซองดีกว่าไปเล่นซองดีกว่าเอาไปจะร่างทำไมเนี่ย เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เลยอะ ชั้นนี้มันไม่มีอะไรอ่ะ มันก็แค่ชั้นแบบเลิกเลยอ่ะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะมีแต่เนี่ยกำลังตะภาพตะลุนสีทุย กับเมตโตบาตัสีอา อีโกมาโซอูวีอีอาลากาลามีอุ้ยมีสองพวงด้วยว่ะ เดี๋ยวกูงัดหัวโชย อ้งง อีข้างไง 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 ดึงหัวไปทีนึง เปลืองไหมเนี่ย ชึ่ง ได้หัวไปทีนึง พึ่งนี่ผมยิงนะผมยิงไม่ใช่ผมยิงผมยิงผมยิงจำไว้ กูตายตายเลยว่ะ เอ้ยทำไมตายบ่อยจังเลยอ่ะ อุ้ยผู้สาวเบคอนเอ้ยเบคอนอุ้ยเบคอน เบคอนดูสภาพกูดิ สภาพกู ก็ อยากขอเขาบ้างกินอะไรอ่ะ เบคอนไม่ยิงนะเอาเบคอนไม่ยิงอ่ะเบคอนรักมันเหรอ โอ้โหดีเสือป่าจระเข้ โอ้โหมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วแล้วผมขังมันไว้กับตัวเองตายกันทั้งที่เอาตายหมดตายหมด ตายกันได้หมดตายกันได้โอ้โหกูเป็นยีราฟอย่างนี้แหละ ขึ้นไปก็ขึ้นไม่ได้ ลงมาก็ลงไม่ได้อ่ะ มันก็จะเปิดตามเขา กูจะเอ้า อะไรอ่ะ robot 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 อายุเคต้องเรียกพี่อ่ะ โอ้โหขอตีอายุเคมาตีนี้กันเลย เกือบล่วงไหมล่ะ ปืนกูปืนกูปืนกูต้องเจ็บใจ ดีปืนกูฆ่าหมดเลยปืนฆ่าหมดเลย นี่ กระสุนไม่มี ชิบหายแล้วไปห้องครัวเกินน้องกระสุนกัน นอนอ่ะตี 3ตี 2ยังไม่นอน มา10 โมงเช้ายังไม่ได้นอนมา10 โมงเช้ายังไม่ได้นอนอ่ะ นี่ฝีมือกูเลยเนี่ย ตายซะกูตายไปด้วย โอ้ เลิกเล่น